ก็ ขอสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคนทุกท่านที่เข้ามากดติดตามช่องสระไพศาล Channel นะครับ วันนี้ พามา ให้ชมบรรยากาศการให้อาหารปลานะครับ ไม่ได้ให้มา2 วัน นะครับ น้ำเริ่มออกโทนสีฟ้าแล้วนะครับพี่น้อง ต้องขออภัยเมื่อสักครู่ข้อความเข้า ภาพมันก็เลยตัดไปเลยครับ ไม่ดูชัดๆนะครับ เริ่มออกโทนสีฟ้าแล้วครับเห็นได้อย่างชัดเจนครับ นะครับ ตอนที่ยังไม่ได้ใส่น้ำยานะครับ มันยังขุ่นอยู่เลยครับ พอผมเอาน้ำยา ประมาณ กี่ลิตร ลืมแล้ว ลืมมองข้างแกลลอนครับ ไม่รู้เขาระบุว่ากี่ลิตรแล้ว ลืมแล้ว เดี๋ยวผมจะไปให้คำตอบ ใน คอมเมนต์แล้วกัน ในเวลาลง หัวข้อ YouTube นะครับ นี่ครับ เริ่มออกโทนสีฟ้าแล้วนะครับพี่น้อง เริ่มโอเคแล้ว เริ่มปรับสภาพมา พอมองเห็น ตัวปลาแล้วนะครับ บางครั้งมันมองไม่ค่อยเห็นน้ำมันขุ่นนะครับ แต่นี่มองได้เห็นอย่างชัดเจนเลย นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแค่เพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตาม ช่องสระไพศาล Channel ขอบคุณทุกกำลังใจ ที่เข้ามาคอมเมนต์ สำหรับผมแอดมินช่องสระไพศาลก็ขอขอบคุณอย่างมากมาย แล้วพบกันต่อไปนะครับใน EP ในคลิปต่อไปนะครับ EP ข้างหน้านี้จะเป็นคลิปอะไรเอ่ยก็โปรดติดตามชมตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ
Bounce.